สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็เป็นรายการต่อเนื่องจากข่าวทะลุไมค์ที่ท่านทั้งหลายได้ฟังกันเป็นประจำและชมกันเป็นประจำทางช่อง YouTube นี่แหละครับ ก็เข้ามาฟังกันแล้วก็ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์จดกด Subscribe กดติดตามกดกระดงกระดิ่งอะไรก็แล้วแต่ ตามที่ท่านเห็นสมควรและจะให้กำลังใจกับบุญรวี อ่ะล้อมวงเข้ามาเหมือนเดิมครับ วันนี้จะคุยกันไม่ยาวแล้วครับรายการนี้เอากันสั้นๆและได้ใจความ ได้ใจความ ก็อย่างที่เรียนกับท่านทั้งหลายแหละครับว่าเวลาเนี้ย เวลานี้ในบ้านเราเนี่ย ไอ้โควิด ซึ่งหลายท่านก็ขวัญหนีดีฟอครับ ขวัญหนีดีฟอคือกาดสูงกันทั้งนั้นไม่มีใครออกไป มีแต่อยู่บ้านจำเป็นจริงๆถึงออกไปยอดติดเชื้อสะสมทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย เจ็ดร้อยกว่าคนนะครับ หมื่นกว่าคน รักษาหายแล้ว เก้าพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ราย รักษาอยู่ สองพัน กว่าคน เมื่อวันก่อนตายอีกคนนะครับเป็นเจ็ดสิบเอ็ดศพเป็นผู้หญิงอายุสี่สิบแปด คนนี้ติดเชื้อแค่เดือนเดียวเดสมอลเล่เลยครับป่วยอยู่เดือนเดียว ฉะนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ตายแค่เจ็ดสิบคนเจ็ดสิบเอ็ดคนไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่เรื่องใหญ่ของพี่น้องก็คือไม่มีจะกิน อย่างที่ผมบอกอะโอกาสตายมันแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่โอกาสติดเชื้อเนี่ยมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสประสาทแดกเนี่ยถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสไม่มีจะแดกอ่ะ พันเปอร์เซ็นต์ ครับ ฉะนั้นรัฐบาลลงทุนสูง ลงทุนสูงผมตั้งข้อสังเกตไว้เลยว่ารัฐบาลลงทุนสูงลงทุนเยอะ เอาเศรษฐกิจของประเทศเอาเศรษฐกิจของประเทศมาเสี่ยงเกินไป มาเสี่ยงเกินไปเพราะว่าเศรษฐกิจของประเทศมันพังชิบหายย่อยยับไปหมด อย่างหลายจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงอย่างระยองเนี่ย คุณไปปิดเขาณวันเนี้ย เศรษฐกิจพังเป็นแสนล้านสมุทรสาคร ปลาเปลือที่จะส่งไปขาย เรียกว่าเกษตรด้านประมง ธุรกิจด้านประมงพืช อาหารแช่แข็งทั้งหลาย เป็นแสนล้านครับ เป็นแสนล้าน ฉะนั้นทำไมต้องพื้นที่สีแดงแล้วไอ้พื้นที่สีแดงอย่างระยองจันทร์ตราด หรือว่าชลบุรีมีตายสักคนไหม มีตายสักคนไหม มันตายเพิ่มขึ้นอีกไม่ถึงสิบ โควิดมาติดครั้งที่สองเนี่ยไม่ถึงสิบคน ครั้งแรกเนี่ยมันตายตั้งห้าสิบคน ครั้งที่สองเนี่ยตายไม่ถึงเท่าไหร่ล่ะ เอาหกสิบคนตายแค่สิบกว่าคนใช่ไหม คือมันน้อยมากเปรียบเทียบกันมันน้อยมากฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยลงทุนสูงคือเอาเศรษฐกิจของประเทศเนี่ย มาเป็นเดิมพันแล้วมันก็ชิบหายวายป่วง ออกมาแจกซุปเปอร์กู้เวลี่กู้กู้เข้ามาแจกเนี่ยอย่างไอโครงการไทยชนะที่มาแจก เจ็ดพัน บาทเดือนละพันบาทพันบาทไม่ใช่เงินสด ไม่ใช่เงินสด การแจกเงินที่ท่านแจกเนี่ยแทนที่พี่น้องประชาชนจะพอใจแต่กลับโดนด่า คนแจกเงินกลับโดนด่าถามทำไมหนึ่งฝนตกไม่ทั่วฟ้าสองแจกไปแล้วเนี่ยเขาทำประโยชน์ได้ไปซื้อของให้เงินสะพัดหมุนเวียนอันนี้ใช่ แต่มันไม่ตรงจุดประสงค์ของพี่น้องประชาชนที่เขาต้องงานไปต้องการเงินไปหนึ่งไปจ่ายค่าไฟบ้าง เอาไปจ่ายค่าน้ำประปาบ้าง ซึ่งมันก็มีความจำเป็นไม่มีเงินจ่ายค่าไฟเดี๋ยวก็โดนตัด จริงอยู่รัฐบาลลดค่าไฟให้แล้วแต่เขาไม่มีเงินไม่มีสตางค์ไม่มีเงินบาทในกระเป๋าเลยเขาจะทำยังไง ลองดูสสสิสสหรือคณะรัฐมนตรีของคุณหรือสวของคุณเนี่ย คุณจ่ายเงินเดือนแล้วบอกเฮ้ยคุณเบิกไม่ได้นะผมให้เงินเดือนคุณไป คุณไปซื้อของร้านของชำเอาคุณไปซื้อของเอาไปซื้อข้าวของได้แต่เงินสดคุณเบิกไปไม่ได้อย่างนี้ได้ไหมเขาเอาไหม เขาเอาไหมผมมั่นใจว่าสสไม่เอาสวไม่เอา แม้แต่คณะรัฐมนตรีข้าราชการการเมืองเขาก็ไม่เอาถ้าคุณไม่จ่ายเงินสด แล้วทำไมล่ะฮะ คุณถามประชาชนสิ ประชาชนเขาก็ไม่อยากได้เขาไม่เอาคุณต้องจ่ายเงินสด ไอ้คนละครึ่งมันมีอยู่แล้ว นี่คือความบกพร่องที่คุณทำพอทำแล้ว ก็ทัวร์ลงแหละครับทัวร์ลงว่ากันอย่างนี้ก็แล้วกันทัวร์ลง ฉะนั้นวันนี้มันเป็นเรื่องของ คนจนที่ต้องร่ำไห้ ร่ำไห้บางคนทนไม่ไหวก็ฆ่าตัวตาย โดดน้ำตายกินยาตายรมควันตายมากมายก่ายกอและที่ผมเศร้าใจที่สุดครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย มันไม่เคยเกิดขึ้นในบ้านเรา ในประเทศไทยที่ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนั่นคืออะไรครับ นั่นคือคนประกาศขายดวงตาครับไม่มีจะกินแล้วประกาศขายดวงตา มันเป็นไปได้ยังไง คนเนี่ยรักดวงตาอยู่ในโลกแห่งความมืดก็ทรมานพอแล้วแต่นี่ประกาศเอาไปเลยดวงตาของฉันใครอยากจะได้ดวงตาใหม่ๆเอาไปเลยฉันยอมอยู่ในโลกแห่งความมืดเพราะฉันต้องการเงินไปเลี้ยงครอบครัวไปเลี้ยงพี่น้องทั้งหลาย เขาไม่มีเงินคนตกงานมากมายก่ายกองอย่างที่ผมบอก คนตกงานโรงงานปิดมันจะเอางานที่ไหนทำไมถึงโรงงานปิดเขาอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้เพราะอะไรเพราะความยุติธรรมในบ้านเมืองนี้มันไม่มีเมื่อมันไม่มีเขาก็ย้ายออกไปอยู่ที่อื่น ตั้งแต่ยึดอำนาจมาเขาถูกตัด จี เอส พี ถูกตัดสิทธิทางภาษีในหลายประเทศ ในอเมริกาในออสเตรเลียในยุโรปเขาจะไปขายแข่งสู้กับใครได้ยังไง จนเป็นที่มาของการตกงานคุณไปดูสิสายการผลิตที่ผมสำรวจมาแล้วเนี่ย สี่ล้านแปดแสนคนที่ตกงาน สายการท่องเที่ยวสามล้านเก้าแสนคน ค้าส่งค้าปลีกอีกสองล้านห้าค่าภาคอุตสาหกรรมอีกห้าล้านเก้าเด็กจบใหม่เนี่ยปีละห้าหกแสนคนสองปีก็ล้านกว่าคน รวมหลงโจ้งแล้วยี่สิบล้านเอาอยู่หรือเปล่า ธนาคารโลกขออภัย ธนาคารโลกถูกต้องแล้วบอกว่าเศรษฐกิจมันจะฟื้นหรือเปล่า สองสาม ปี ไม่มีทางครับมันไม่ฟื้นมาตั้งแต่ปียึดอำนาจแล้วตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแล้วหลังจากห้าเจ็ดมันเป็นสารวันเตี้ยลงกันมาเรื่อย แล้วก็มีแต่ข้อมูลเท็จข้อมูลไม่จริงเอามารายงานรัฐมนตรี ผมอยากจะหัวเราะ เมื่อคืนหัวเราะตั้งตีสามจนถึงสว่างว่าเฮ้ย คุณทำอะไรของคุณ แฮงทำอะไรของคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณบอกว่าไอ้งาน เอ็กซ์โป สองพันยี่สิบ ยี่สิบ สองพันยี่สิบ เมื่อเดือนกันยาปีที่แล้วเนี่ย คุณบอกโอ้ยประสบความสำเร็จมากกรมการจัดหางานสรุปมาเมื่อวันก่อนนี้ สิบสามมกราคนเข้าดูงานคนเข้าได้คนเข้าได้ทำงานน่ะเขาล้านตำแหน่งฮะ เอ็กซ์โปเขาหวังล้านตำแหน่งเขาบอกคนเข้าทำงาน หกแสนสี่หมื่น คิดเป็น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมบอกว่าไอ้ล้านตำแหน่งไอ้ หกแสนสี่หมื่น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันคุยโม้ครับผมไปถามโรงงานว่าตำแหน่งนะมีจริง แต่มันไม่มีงานให้ทำ ตำแหน่งนะมีจริงแต่มันไม่มีงาน ทำงานไปแล้วผมจะไปขายที่ไหนว่าจะไปขายที่ไหนนะขายไล่ยังไงส่งไปยุโรปอ้วก็สู้โรงงานที่อยู่เวียดนามไม่ไล่แล้วจะทำยังไง ผมไม่ใช่ออกมาโจมตีประเทศหรือโจมตีรัฐบาลประเทศนะผมรักผมรักชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์แต่ผมต้องการมาวิพากษ์วิจารณ์ให้เห็นว่าคุณทำงานบกพร่อง ไม่ใช่ผมคนเดียวที่ยืนยัน ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ระบุว่าโควิดรอบใหม่เนี่ยกลุ่มลูกจ้างแรงงานกลุ่มอาชีพอิสระแรงงานภาคท่องเที่ยว ตกงานสี่ล้านเจ็ด ตกงานสี่ล้านเจ็ด ถ้าใครไม่ตกงานก็ถูกลดชั่วโมงการทำงาน รายได้ไม่พอกินหนี้สินล้นพ้นตัว รัฐบาลต้องมีแผนรองรับครับ ถ้าไม่มีแผนรองรับเนี่ยเจ๊งบงครับ คนที่เขาไม่ได้คนละครึ่ง คนที่เขาไม่ได้ไอ้ เจ็ดพัน บาทที่เดือนละ สัปดาห์ละพันบาท มีอีกเยอะเพราะเขาไม่มีโทรศัพท์มือถือ เขาไม่มีเงินจะกินเขาจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อโทรศัพท์มือมือถือไปซื้อแท็บเล็ต เพื่อจะทำโปรแกรมเพื่อจะ ต้องต้องไปซื้อ Wi-Fi อีกไอ้ซื้ออินเทอร์เน็ตอีก เขาเดือดร้อนขนาดนี้ถึงต้องประกาศขายดวงตาแล้วล่ะครับ นี่มันเกิดขึ้นในยุคที่พนะหัวเจ้าท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหม ท่านแหงนมองดูคนจนบ้างสิครับพี่ยุทธ ว่ามันเป็นอย่างที่ผมบอกไหม ไม่ใช่ผมเอาข่าวลอยๆขึ้นมาโจมตีรัฐบาลไม่ใช่ ธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็ยืนยัน แม้กระทั่งภาคเอกชนเนี่ยเมื่อวานผมอ่านข่าวคุณธนิตโสรัตน์รู้จักคุณธนิตโสรัตน์ไหม คุณธนิตโสรัตน์เป็นรองประธานสภาองค์กรนายจ้างแห่งประเทศไทยนี่เขาเป็นนายจ้างเป็นองค์กรนายจ้าง เขายังออกมายืนยันเลยว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีหน้า จะมีเด็กจบใหม่อีก ห้าหก แสนคน รวมแล้วสองปีเนี่ย ล้านคนได้ทำงานแค่แสนคน ได้ทำงานแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก เก้าแสนคนตกงานแน่ๆตกงานแง่ๆนี่ยังไม่รวมคนงานที่ผมบอกเมื่อกี้ ที่โดนพิษจากเศรษฐกิจ นี่คือเรื่องจริงที่เอามาบอกท่านนายก จะแก้ปัญหาแบบฟังข้าราชการอย่างเดียวไม่ได้อดตายแน่ๆรัฐบาลก็บอกแล้วเงินสดเหลือแค่ สี่ห้า แสนล้าน อ่านี่ท่วมจอเลยครับทะลุยี่สิบล้านล้าน สูงกว่า จี ดี พี ทั้งปีครับสูงกว่า จี ดี พี ทั้งปีรวมกันแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนี้ครัวเรือนเท่าไหร่ หนี้ครัวเรือน สิบสามล้านเจ็ดแสน สิบสามจุดเจ็ด ล้านล้านนะครับ ฟังให้ดี สิบสามจุดเจ็ด ล้านล้าน หนี้สาธารณะเจ็ดล้านล้าน เวลานี้หนี้ครัวเรือนเนี่ยมันปาเข้าไป เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าท่านหาเงินได้หมื่นหนึ่ง ท่านต้องมาใช้หนี้ผ่อนส่งรถยนต์ผ่อนส่งบ้านผ่อนส่งไอ้นู่นไอ้นี่ เก้าพันหนึ่งร้อย ท่านเหลือใช้แค่เก้าร้อยบาท แล้วมันจะอยู่กันได้ยังไง ได้เงินมาใช้หนี้หมดค่างวดรถค่างวดนู่นเป็นหนี้เป็นสินเป็นหนี้แขกมั่งนู่นนี่มั่ง เศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ได้พังเพราะโควิด มันพังเพราะคนชื่อประยุทธ์เอ้ยพี่ชื่อประยุทธ์ เพราะบริหารจัดการไม่เป็น บริหารจัดการไม่เป็น ผมมั่นใจว่าพวกผมเนี่ยคนไทยเนี่ยถูกหลอกหกปีรัฐบาลนี้กู้กู้กู้เวลี่กู้ เวลี่กู้ ท่านบริหารดีแล้วทำไมล่ะครับ กลับมีคนจนมากขึ้นมากขึ้นตามตัวเลขของฝ่ายวิชาการสี่ล้านแปดแสนคน ขึ้นมาหกล้านแปดแสนคน คนตกงานที่อยู่ในบัญชีของท่านน่ะ เขาบอกว่าตกงาน ห้าหก ล้านคนแต่ในบัญชีของผมที่ผมสำรวจ ซึ่งเป็นคนงานนอก นอกกฎเกณฑ์หรือนอกบัญชีของกระทรวงแรงงาน อีกตั้งเยอะแยะ หมอนวด หมอนวด หรือคนงาน ก่อสร้างที่ก่อสร้าง คนงานที่ไม่ได้ลงทะเบียนในกระทรวงแรงงาน คือไอ้ความเหลื่อมล้ำเนี่ย ได้เรื่องได้ราวและ ก็ได้ข่าวว่ามันเป็นอันดับหนึ่งของโลก ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเสรีซึ่งสหรัฐเขาก็ยืนยันในรายงานของสหรัฐอเมริกาว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเสรี เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องตามมาความเหลื่อมล้ำสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลก ค่าแรงมันสวนกับสินค้าบริโภครัฐบาลเก่งแต่แจกแจกแจกแล้วก็เวลี่กู้เวลี่กู้เวลี่กู้ผลสุดท้ายก็พัฒนาเศรษฐกิจไม่ได้ครับ อย่ามาด่ากราดสื่อมวลชนไม่ใช่ ท่านทำตัวเองสื่อมวลชนอย่างพวกผมมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ เศรษฐกิจสอพังคนจนพุ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ธนาคารโลกบอก ธนาคารโลกประจานว่ามันเจ๊งทั้งระบบ คนไทยมีรายได้ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันมันพอกินไหมล่ะครับ พอกินไหมล่ะครับ หนี้สิบสามล้านล้านนี่สูงสุดในรอบสิบแปดปีนะครับ รายได้คนรายได้น้อยไม่มีรายได้สี่สิบล้านคน ส่วนใหญ่คอร์รัปชันมากมายก่ายกองแล้วก็ไม่มีปัญญาไปปราบ ถึงเกิดความเหลื่อมล้ำ จนในขณะนี้ ไม่ต้องพูดถึง รัฐวิสาหกิจ เป็นรายงานข่าวซึ่งออกข่าวตามสื่อต่างๆรัฐบาลบริหาร เจ๊งบงหมด รัฐวิสาหกิจปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยขาดทุนสิบห้าแห่ง การบินไทยขาดทุนขสมกขนส่งมวลชนรถเมล์ต่างๆขาดทุนรถไฟขาดทุนองค์กรกำจัดน้ำเสียขาดทุนองค์การตลาดเพื่อการเกษตรกอตกขาดทุนธนาคาร เอส เอ็ม อี ขาดทุนองค์การตลาดสังกัดกระทรวงมหาดไทยขาดทุนองค์การสะพานปลาขาดทุนองค์การสวนสัตว์ขนาดสวนสัตว์ยังขาดทุนเลย <laughs> สถาบันเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ขาดทุนองค์การท่องเที่ยวอสมทขาดทุนองค์การพิพิธภัณฑ์ขนาดพิพิธภัณฑ์ยังยังขาดทุนเลยครับ ยังขาดทุน ทั้งหมดเนี่ยสิบห้า สิบหกแห่ง มันขาดทุนเจ๊งบงหมดเพราะ ท่านต้องมองตัวเองท่านต้องมานึกแล้วนั่งอยู่คนเดียวและนั่งคิดดูซิว่าไอ้บุญรวีมันพูดจริงไหมมันขาดทุนจริงๆแล้วจะทนบริหารอยู่ทำไม คนจนประกาศขายดวงตาแล้วเนี่ยมันเศร้าจริงๆนะครับท่านนายก เศร้าจริงๆเอาเศร้าก็ไปก่อนแล้วนะเพียงแต่มาบอกเล่าเก้าสิบไม่ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์กดติดตามวันนี้ลาไปก่อนเอาพอหอมปากหอมคอนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ